เจอคุณเมตตาผมหน่อยครับ โอ้ เมื่อกี้ รอบนี้เราไม่แทงเบี้ยสูงนะ เราเปิดเป็นม้าขวาเต็มทรงนะครับ โคนเข้าเล้านะครับ เป็นโคนที่ไม่ค่อยเก่งนะครับขึ้นแล้วก็ต้องถอยยาวเลยนะ มีไอเดียหลอกนะกินแล้วก็มากินกินเม็ดกินเบี้ย ให้กินเม็ดเลยฮะ ผมว่าเขาเดินผิดแน่ๆ <laughs> แต่ว่าเราจะเดินอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ พอโคนขึ้นเร็วเลย ฟังแล้วกัน จับตัวนี้ด้วยนะครับให้มีปัญหา กินอะไรมาไม่ดี กินไล่เม็ดไหมไม่เอา โอเคฝั่งสูงชิวๆนะครับ ก็ดูเขาดูเดินเร็วดีนะ ต่อเรือแล้วกันนะเพื่อลดแรงกระแทกนะครับ และตัวนี้กินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ชิวๆโอเค กินเม็ด เม็ดไล่โคน โคนแซก กินเบี้ย โอเคผมว่า maybe this the right time ไหม หรือเลือกจากเบี้ยดีเป็นการดึงจังหวะ ดึงจังหวะไหม โอเคพลาดแล้ว ครับ เพราะเราแบบ tricky นะครับ เท่ากับตอนนี้เราจะได้เม็ดตัวนะหลังจากที่เราขโมยเบี้ยตัวนี้นะเม็ดเต็มๆนะครับ ก็ถือว่าจะหนักนะ ยาวเรือถอย คนปุก เพราะว่าถ้าเม็ดไปนี่โดนม้าตีเข้าไปนี่เอื้อเลยนะครับ ไส้แตกนะครับ โคนเข้ามาก็ม้าตันนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ถอยไม่มีปัญหา อะไรเนี่ย ม้าลงเหรอ about this โคนขาด ต่อย กินเรือกด หรือเรือขึ้นจับกินเบี้ยดีมาถอย กินเอาโคนปักโอเคเรือตาย ไม่ค่อยมีช้อยดีเท่าไหร่ ก็เลยปวดหัวนิดนึง
Hmm.
So what to do? What to do? ถ้าเรือออกโคนอาจจะปักด้วย Wow, he have some counter play interesting นะครับเขามี counter play ที่น่ากลัวอยู่ ผมก็ ไม่ค่อยชอบ position นี้สักเท่าไหร่แต่ก็ เสีย nothing I can do นะครับ ก็ต้อง regroup ใหม่นะครับ regroup ใหม่ regroup ของตัวหมากเราใหม่นะ ตัวหมากเราจะยังยืนได้ไม่ perfect สักเท่าไหร่ เลยมันเกิดปัญหาโดนโต้กลับได้ เขาถอยมานะ ตอบ message ทางบ้านก่อน เปิดคลองเรือเหรอทำอะไร โอเคมีปัญหาเล็กน้อย ผมจะ ignore ปัญหานะผมไม่แคร์ I don't care โอเคเขาเดินขุนขึ้นมานะกันเราต่อโคนนะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ ไม่ให้ผมแบบเข้าไปจัดการได้ง่ายๆ support โคนด้วย What should I do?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 
แต่เราปักโคนได้นะถ้าทันทีที่โคนมาเรา ก็เลี้ยวได้ แล้วก็มุมเราก็สามารถที่จะซ้ายทีขวาที ฉะนั้น ไม่ใช่ปัญหา ถึงแม้เขาจะเข้ามาเราก็เข้าไป กินโคนไปเรือลุกขุนติด ถอยโคนตัวนี้แข็งแกร่งนะ มันก็ทำให้แบบผมบุกยาก มันเป็นอะไรที่ annoying นะ
Hmm.
ควรทำไงดี ชนะยากนะเนี่ย โอเค เวลาก็งวดเข้ามาแล้วนะคู่ต่อสู้เราเดินเร็วนะครับเราจะต้องเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะต้องลดการบรรยายลงนะแล้วก็ โฟกัสเกมมากขึ้นนะตอนนี้โฟกัสน้อยไปหน่อย ต้องเพิ่มโฟกัสนะครับโอเค แรงมากันจะได้ easy easy หน่อย ตอนนี้เราบล็อกคลองได้แล้ว เราจะบังคับให้คนตัวนี้ move ยังไงดีให้เราจะได้เข้าไปเราจะเอาเรือไปกินได้ไหม ไม่มั่นใจนะ แต่ก็เป็นหนึ่งในไอเดียที่น่าสนใจ ในตอนนี้ อะไรอ่ะ โอเคจะลอยโคนเหรอกินเบี้ยกินมาไปโคนไปโอเค น่าสนใจนะที่เขาจะทำ I don't think so. I just หลบขุนก่อนแล้วกันนะ ถ้าจะโยนโอเค โอเค เขากันนะ ก็กันก็กัน ไม่เป็นไรนะครับ ชิวๆ ทำอะไร ไม่เห็นเลย ไม่เห็นไอเดียชัดเจน ผูกไว้ก่อนแล้วกันนะคิดอะไรไม่ออก โอเค เราไปโคนละ โอเคเพราะเรากดเลยอยู่น่าจะไปได้โคนตัวนี้มันเก่งไง ถ้าออกไปได้ก็น่าจะดีขึ้นนะ เกมเราก็น่าจะดีขึ้น กินไปนะครับเพื่อ ให้เราเดินง่าย เอ๊ะทำไมเขากินนานจังเลย อันนี้เป็นแทร็ปนะเขาออกมาไม่ได้นะมีลูกคาด เดี๋ยวเรือต้องออกไปนะ เป็นกับดักนะโอเคติดเขาติดกลลวงเรานะ คือสุดท้ายผมอาจจะมาขึ้นไงถ้าเขาหลังจากที่เขาถอยแต่พอดีเขาติดกลลวงนะกับดักนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าชนะไปได้อย่าง ต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube นะส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนเนี่ย ก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้ก็เป็นม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้ายเป็น คลิปดูย้อนหลังใน Facebook กลุ่มปิดส่วน หมากรุกสากลก็มีเหมือนกัน E4 D4 แล้วก็ลอนดอนนะเป็นคลิปดูย้อนหลังส่วนเรียนสดก็มีนะครับโดยให้แอดไลน์มาที่ @tigerdenchess @tigerdenchess นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ